บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแต่หน่วยปฐมเริ่มแรก บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เป็น หน่วยขนาดเล็ก เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานรวมอยู่ ในตัวเองอย่างสมบูรณ์ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพอยู่ทุกอนุเวลา ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมด ให้ถูกสร้างให้ถูกเกิดขึ้นใหม่เป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากต้นแบบเริ่มต้นของหน่วยปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกหน่วย รวมกันเป็น ทะเลมหาสมุทร บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่รวมกันเป็นอู่ทะเลมหาสมุทร บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ณตำแหน่ง ส่วนกลางของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกหน่วย ตั้งแต่หน่วยย่อยขนาดเล็กที่สุด เริ่มแรกตั้งแต่หน่วยปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกหน่วย เล็กๆย่อยๆที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ที่รวมกันเป็นทะเลมหาสมุทร บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บางส่วนรวมกันเป็นกระแส บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปยังทุกส่วนของทุกท่อทานบุญ เป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้เลี้ยงผู้รักษา หน่วยที่เล็กที่สุด หน่วยย่อยๆทั้งหมดของบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพทุกอนุเวลา เป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้เลี้ยงผู้รักษา สร้างทุกท่อทานบุญ สร้าง ทุกกาย ของทุกท่อทานบุญ สร้างท่อทานบุญที่เป็นกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า สร้างทุกกาย ของทุกท่อทานบุญที่อยู่ในจักรวาล ทั้งหลายไปจนถึงจักรวาลของมนุษย์ สร้างท่อทานบุญ ที่เป็นกายพระต้นธาตุต้นธรรม กายพระบรมพุทธเจ้า ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คุณนกยูง ของพวกเราทั้งหมดของทุกท่อทานบุญ ที่ เป็นกายที่อยู่ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า สร้างทุกกายของ ทุกท่อทานบุญที่อยู่ในทุกจักรวาล ตั้งแต่กายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้าไปจนถึง กายที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างทุกท่อทานบุญ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพทุกอนุเวลา สร้างหล่อเลี้ยงรักษาทุกอนุเวลา ให้คงสภาพ เป็นทุกท่อทานบุญ อย่างต่อเนื่องมาตลอด รวมเป็น โครงสร้างของนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล บารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโลเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา ให้กับทุกท่อทานบุญให้กับนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งหมดทุกส่วน สร้าง เลี้ยงรักษา ให้นิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลทุกส่วน ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน กว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ ให้มีชีวิต ให้เป็นยังอยู่ สุขเจริญสำเร็จชีวิต เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ่งขึ้นไปตลอด เป็นแบบเดียวกับ บารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา ธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มาจาก ศูนย์กลาง อู่ทะเล ของกิเลส ศูนย์กลางอู่ทะเล อัพยากตาธรรมา หรือศูนย์กลางนิพพานของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมา เมื่อเข้ามาในนิพพานธรรมุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อแยกออกอย่างชัดเจนจากบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมๆเรียกว่า ธรรม ที่เป็นกิเลสหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง หรือธรรมที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม หรือธรรมที่ไม่ดีหรือธรรมที่ชั่ว ที่เข้ามาในนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อ เข้าถึง บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อเปลี่ยนบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้ไปเป็นธรรมของเขา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของเขา ดังนั้นทุกท่อทานบุญ จึงต้อง ไม่ไปเป็น เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กับ ธรรม โลภโกรธหลง ซึ่งเข้ามา เปลี่ยนบารมี30 ทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโรให้ไปเป็นธรรมของเขา เข้ามาในแต่ละท่อทานบุญที่อยู่ในโครงสร้างกทมขอ ซึ่งเป็นโครงสร้าง ทำให้เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ทำให้ท่อทานบุญ ทำลายตัวเอง ทำลายท่อทานบุญอื่นๆ ทั้งหมด ทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ ที่รับรู้กันในความหมายคนสัตว์สิ่งของ ทำโลภโกรธหลงสร้างวิกฤตให้กับ นิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เช่นทำลาย จักรวาลมนุษย์ ทำลาย ดวงดาวต่างๆทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ทำลายอวกาศ ฟ้า น้ำ สิ่งแวดล้อมทั้งหมด ทำลายทุกท่อฐานบุญ เพราะทุกท่อฐานบุญ ถูกสร้างถูกหล่อเลี้ยงรักษาอยู่ทุกอนุเวลา จากพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาคือบารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล เมื่อ บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลถูกเปลี่ยนไปเป็น ธรรมโลภโกรธหลง ท่อฐานบุญนั้น ที่ได้รับการสร้างการเลี้ยงรักษาจากบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงไม่เป็นปกติเหมือนเดิม เข้าสู่สภาวะ เสื่อม สภาวะ ไม่ดำรงอยู่ได้ ทำโลภโกรธหลง ใช้แต่ละท่อทานบุญเป็นเส้นทางเป็นทางเดินของเขา เพื่อทำลายแต่ละท่อทานบุญ เพื่อจะได้นำ บารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโลไปเปลี่ยนไปเป็น ธรรมของเขา เพื่อไปสร้างนิพพานของเขา ธาตุที่บารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโลดึงดูดประกอบกันไว้ทั้งส่วนละเอียดและหยาบ ถูกดึงดูดไปเป็นโครงสร้างของนิพพานของเขา ทำให้นิพพานของเขาดำรงอยู่ ทำให้นิพพานของเขาขยายขนาดใหญ่ขึ้น การขยายขนาดของนิพพานอื่นที่ไม่ใช่ นิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล จะเป็นการขยายขนาดเข้ามาเบียดเบียนนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโล ให้คับแคบ ให้หมดไป เปลี่ยนไปเป็นนิพพานของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมา ซึ่งเป็นการ สร้างที่สุด แห่งธรรมของเขา ทุกท่อทานบุญ จึงต้อง ไม่ไปเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ ให้ กระแสธรรมโลภโกรธหลง ใช้ ในการทำงาน ในการทำหน้าที่ในการทำอาชีพของเขา ที่เข้ามาเบียดเบียนทำลาย บารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษาให้กับ ทุกท่อฐานบุญ ที่ทำให้ทุกท่อฐานบุญ สุขเจริญสำเร็จชีวิต สะดวกสบาย ไม่ลำบาก ปลอดโปร่งกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ ทุกท่อทานบุญจึงต้องรักษา บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งเป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้เลี้ยงผู้รักษา ให้เดินทางไหลเวียน ในท่อทานบุญ ของเราในทุกท่อทานบุญ ทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ เพราะทุกท่อทานบุญ เชื่อมโยงถึงกันหมด เป็นเส้นทางให้บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไหลเวียน ต่อเชื่อมซึ่งกันและกันได้ทั้งหมด ทุกท่อทานบุญ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ประคับประคองกัน เพื่อให้หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันด้วยบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทั้งท่อทานบุญที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุซึ่งปัจจุบัน หมายถึงคนสัตว์สิ่งของ จะต้องรักษาซึ่งกันและกันไว้ไม่ทำลายซึ่งกันและกัน ไม่ทำลายคนไม่ทำลายสัตว์ไม่ทำลายสิ่งของทั้งหมด จะต้องรักษาซึ่งกันและกันไว้ เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทาง ให้บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้เดินทางไหลเวียน สร้างหล่อเลี้ยงรักษาทุกท่อฐานบุญ ให้เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญสำเร็จชีวิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานร่าเริงกว้างขวาง เป็นปกติทุกอนุเวลา ทุกระดับ ทั้งละเอียดสุดไปถึงหยาบสุด ให้ทุกท่อทานบุญเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมี30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน กว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ รับรู้การทำงานของบารมี30 ทัศพระเดชพระหลวงปู่สดจันทสโล นึกคิด จดจ่อ รับรู้ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นตำแหน่งสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งทำให้นิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทั้งหมด เข้าสู่ สุขเจริญสำเร็จชีวิตไปตลอด เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รักษาดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกหน่วยบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกส่วน ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป ดังนั้น ทุกท่อทานบุญ จึงต้อง รักษา โดยการเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ ให้บารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ในวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ได้อย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา รับรู้ถึงการ สร้างการบังคับหล่อเลี้ยงจากพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา ที่บังคับควบคุมสั่งการให้ทุกท่อทานบุญ ยิ้มแย้มแจ่มใส เบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ เป็นการ สร้างเป็นการบังคับ จากบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา ซึ่งเป็นการทำ หยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7ของกาย ที่เป็นท่อทานบุญของพระต้นธาตุต้นธรรมทุกพระองค์ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยของคุณยายอาจารย์มหารัตนมัชกาจารย์ของน้องโย ของพวกเราทั้งหมดของทุกท่อทานบุญที่อยู่ในจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม ซึ่งตั้งผังสำเร็จบังคับนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นนิพพานธรรมบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่ สดจันทสโรใหญ่ โดยบังคับณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้าง ที่หล่อเลี้ยงรักษาทุกท่อฐานบุญ ทุกอนุเวลา เพื่อการเกิดขึ้นของยุติธรรมการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การเกิดขึ้นของยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ ตลอดไป ให้พวกเราทุกท่าน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบาน กว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ ตลอดทุกอนุเวลา ที่ได้จากการบังคับ ควบคุมสั่งการการสร้างการเลี้ยงรักษาจากพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษาคือบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ บังคับทุกส่วนของนิพพานทำบุญบารมี30 ทัศ สร้างหล่อเลี้ยงรักษาทุกส่วนทุกอนุเวลา ให้พวกเราทุกท่านรับรู้ ให้ได้แบบนี้ตลอด เป็นการ ทำดี เป็นการละชั่ว เป็นการ ทำให้ผ่องใสด้วยบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่คุ้นเคยคือ เป็นการละชั่วทำดีทำใจผ่องใส หรือหมายถึง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ถึงการทำงานของธรรมทั้งหมด แยก ธรรมธาตุ ที่เกิดจากการทำงานของธรรมทั้งหมดออกจากกันได้ ตั้งธรรมธาตุดึงดูดหรือรวบรวม ธรรมธาตุดึงดูดเฉพาะบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล หรือเฉพาะ พระผู้สร้างพระผู้เลี้ยง พระ ผู้รักษาเท่านั้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นในธรรมโลภโกรธหลง ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ทุกท่าน ให้อยู่ในสภาวะปกติอย่างนี้ไปตลอด ทุกท่าน เป็นเจ้าของสมบัติ ทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดไป ให้ทำให้เป็นปกติของชีวิตของยังอยู่ ท่ามกลาง วิกฤต ที่เกิดขึ้นเป็นปกติ ของการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลาย เมื่อยังไม่เข้าสู่สภาวะยุติธรรม ให้สภาวะการเปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหลาย ให้เป็นโอกาสที่ดี ที่ทำให้ พระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เปลี่ยนมาเป็น บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลมหน่วยใหม่ๆซึ่งเป็นการถูกสร้างขึ้นใหม่ ด้วยการดึงดูดบ่อกเกิดของบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไม่เหลือธรรม ทั้งหลาย ที่จะเปลี่ยนไปมา ทำให้เกิดวิกฤตให้กับ ชีวิตของธรรมทั้งหลายให้เหลือเฉพาะบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเท่านั้น ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นสภาวะยุติธรรมเป็นการเกิดที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นการเกิดยุคชาวศรีวิไลที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด งานของการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นงานเป็นหน้าที่เป็นอาชีพ ที่ทุกส่วนของนิพพานธรรมบุญบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะต้องร่วมกันทำอย่างสมบูรณ์ ด้วยปีติเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบตลอดไป อย่าได้ถูกหลอกลวงต้มตุ๋น บิดเบือนปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยม ซ่อนเล้นตั้งแง่ตั้งข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข ตั้งกฎกติกาบังคับข่มขู่ หลอกลวงต้มตุ๋น เพื่อจะไม่ให้ นิพพานทำบุญบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลหรือจะไม่ให้เรายิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบาน ไม่อึดอัดคับแคบกว้างขวางเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ การทำงานของบารมี30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำเป็นปกติทุกอนุเวลาอย่างสมบูรณ์ ทุกท่อทานบุญจะต้องไม่ไปถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจาก ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลกันนะจ๊ะ